น่าจะไม่สร้างความเจ็บปวด ทำไมตอนจำลองมันรุนแรง
จูจ้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ SoftpomzChannel ทุกคนเคยประสบปัญหาตอนเช้าไม่ยอมตื่นนอนไหมคะตั้งใจจะตื่นเช้าก็แล้วนะคะ ตั้งนาฬิกาปลุกตั้งแต่หกโมง
หกโมงสิบห้าหกโมงยี่สิบหกโมงครึ่ง
จนเจ็ดโมงเช้าก็ยังไม่ตื่น การตื่นนอนตอนเช้าช่างเป็นอุปสรรคที่ยากซะเหลือเกินนะคะ วันนี้นะคะซอฟมีนวัตกรรมที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยตื่นได้ง่ายขึ้นแบบตื่นตัวและสดชื่นมากค่ะ ถ้าคุณเคยเป็นเหมือนกันนะคะ ในคลิปนี้นะคะซอฟจะรีวิวรวมนาฬิกาปลุกที่จะปลุกคนตื่นขึ้นในตอนเช้าอย่างแน่นอนค่ะ คือเขาเคลมมาอย่างนี้เลยนะคะว่าถ้าคุณเป็นคนที่ตื่นยากมากกับนาฬิกาปลุกที่บ้าน เจอนาฬิกาปลุกเหล่านี้เข้าไปคุณตื่นแน่นอน เออเอางี้เลยดีกว่า นั่นแหละค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ นาฬิกาปลุกที่หนึ่งนะคะเทเดนเราอยู่กับนาฬิกาปลุกปืนค่ะ ตอนตื่นเนี่ยเวลาถึงนาฬิกาปลุกปึ้งมันจะมีเป้ายิงขึ้นมานะคะ แล้วเราอ่ะจะปิดนาฬิกาปลุกได้ก็ต่อเมื่อเราต้องเล็งปืนยิงให้ตรงเป้าอ่ะพูดแล้วงงตอแกะเลยแล้วกันนะคะเอาละนะหนึ่งสองสามอ่ะเรารู้ว่าหลายคนอาจจะเคยเห็นแต่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นเหมือนกันเราก็ดูไปด้วยกันขำๆนะคะอ่ะเราเปิดมาแล้วเราก็อยู่กับหน้าตาที่เหมือนกับกล่องเราเตอร์อินเทอร์เน็ตที่บ้านประมาณหนึ่งเนาะอันนี้อะไรคะมีสายชาร์จนะคะเป็น ยู เอส บี ปืนอ่ะเอาละ YouTube จะตรวจจับว่าฉันค้าอาวุธไหมนะไม่นะคะนี่มันปืนแบบ ตกใจ อ๋อมันมีเสียงแก๊บๆด้วย instruction คู่มือการใช้งานโอ๊ยไม่จำเป็นหรอกนี่ปรากฏใช้ไม่เป็น <laughs> เราอยู่กับเป้าปืนแล้วเขาบอกว่าอัดเสียงปลุกได้ด้วยดีสมมุติว่าแบบเราต้องไปทำงานไกลบ้านใช่ไหมคะไปเรียนแล้วแบบว่าปกติทุกเช้าตื่นเพราะแม่ปลุกใช่ไหมคะเราอัดเสียงแม่ให้แม่ตะโกนด่าเราเงี้ยแล้วก็สะดุ้งตื่นทุกเช้าเหมือนแม่ตะโกนด่าเราทุกเช้าเลยอะไรอย่างนี้ปกติทุกคนตั้งเสียงนาฬิกาปลุกเป็นเสียงอะไรกันบ้างคะตอนเช้า
เดี๋ยวนี้ไม่ตั้งแล้ว คือถ้าปลุกอ่ะมันจะทำให้กระวนกระวาย
อ๋อก็ตื่นทันตามเวลาที่ต้องการไหม
แล้วแต่วัน
แล้วแต่วันแล้วดีล่ะทุกคนตั้งเสียงนาฬิกาปลุกเป็นเสียงอะไรคะ
เสียงเรดาร์ครับ
ไอเสียงที่เหมือนไฟไหม้บ้านใช่ไหมเธอทำใจได้ยังไงอะจริงเหรอคุณก็ตั้งเสียงเรดาร์ทำไมคุณไม่ตั้งเสียงที่มันดู soft กว่านั้นนะไม่ ไม่ตื่นแต่เสียงเรดาร์เป็นเสียงที่รุนแรงที่สุดในมือถือแล้วนะเสียงใดๆถ้าไม่ทำคุณตื่นเรดาร์ต้องทำคุณตื่นแต่ว่าเรามีคนรู้จักที่เรดาร์ก็ทำเขาตื่นไม่ได้ค่ะทุกคนมือปริศนาเราเนี่ยแหละค่ะตื่นยากมาก
เขาถึงบอกว่าเสียงนาฬิกาปลุกควรเปลี่ยนไปเรื่อยๆห้ามใช้ซ้ำนานๆเพราะว่ามันจะชิน
อ๋อนี่คือความรู้นะคะทุกคนเราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเฮ้ยมันมีให้เลือกเกมหนึ่งเกมสองด้วยทุกคนอ่ะสมมติเอาเกมหนึ่ง Come on มันแดงแล้วมันจะปึ้งขึ้นมาเลยเหรอเอ้า อ๋อตัวปืนตรงนี้อ๋อก็ต้องใส่ถ่านด้วยนะปรากฏยิงตั้งนานแล้วไปบอกของเขายิงไม่ติดโอเคอัดเสียงได้ น นี่คืออัดเสียงแล้วใช่ปะโอเคฉันต้องใช้คู่มือการใช้งานจริงด้วยคู่มือการใช้งานโอ๊ยไม่จำเป็นหรอกนี่ตั้งนาฬิกาปลุกก่อนนะคะอีกสองนาทีนาฬิกาปลุกควรทำงานนะคะสมมตินอนอยู่มีคนจะมาแล้วนะกลัวตกใจเอาจริงกลัวแบบฮู้ขึ้นมาอะไรเงี้ย อ๋อนี่ไงเหมือนมันพังเลยอะเต้าตั้งให้หน่อยเหมือนตัวล็อกหลวมเลยอะนี่คือแค่วางปุ๊บมันก็จะลงมาอย่างเดียวแล้วอะอ่ะนี่ไงต้องลองยิง ทานหมดเหรอเปลี่ยนทานเปลี่ยนทานเอาละมาแล้วแล้ว แบตหมดจริงด้วยอ๋อข้างหลังอะถ้าปรับไปด้านฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเสียงเหมือนเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่ถ้าเราปรับไปด้านขวาเนี่ยจะเป็นเสียงที่เรากดอัดเสียงไว้ เฮ้ยมีเสียง มีเสียงปลอกกระสุนตกด้วยนะ เฮ้ยแต่ทำไมมันไม่ตั้งขึ้นมาอ่ะโอ้อะไรอุตส่าห์มาเปิดตัวแรกอย่างเท่เลยปรากฏก็คือนี่ไงเขาออกแบบมาให้เราอะต้องตื่นขึ้นมาเพื่อยิงอย่างเงี้ย เพราะถ้าเรานอนยิงได้มันก็ง่ายไปเราต้อง อย่างนั้นแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะอ่ะนี่ฉันโดนหลอกขายมาอีกแล้วเหรอการที่เราเนี่ยได้เจอสิ่งแจ็คพอตหรือเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นในปกติชีวิตประจำวันเราสามารถตีเป็นเลขเด็ดได้ชิ้นต่อมาค่ะเดิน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 นี่เลยค่ะเราอยู่กับ Wake Up Light นะคะ for Natural Wake Up เหมือนที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยจะมีคนที่แบบตั้งเสียงนาฬิกาปลุกที่เป็นเสียงเหมือนบ้านไฟไหม้แล้วเวลาเราได้ยินเนี่ยจิตใจเราก็จะว้าวุ่นแบบ อะไรว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นใช้นานๆไปเนี่ยจิตใจเราอาจจะไม่สงบตอนตื่นนะคะหากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะตื่นมาด้วย feeling แบบเบิกบานเหมือนในหนังโฆษณาแล้วมีเสียงนกร้องจิ๊บๆอะไรอย่างงี้แบบแดดส่องยามเช้าสิ่งนี้จะเหมาะกับคุณมากนะคะคือสรรพคุณข้างต้นนะคือโม้เองหมดเลยเเคยนอนในห้องนอนที่ม่านเราอะเวลาปิดม่านแล้วแบบว่ามันมืดมากขนาดที่ว่าตื่นสายแล้วเรายังไม่รู้ว่ามันเช้าแล้วไหมแล้วก็อ้าวเที่ยงแล้วเหรอแต่ในห้องยังมืดอยู่เลยก็เลยเผลอนอนจนตื่นสายนาฬิกาปลุกตัวนี้นะคะจะทำให้จำลองการขึ้นของพระอาทิตย์ในห้องของคุณค่ะแต่ทำไมพระอาทิตย์ฉันมันหลายสีขนาดเนี้ยมาเป็นขบวนการ Power Ranger เลยอ่าไหนลองดูซิพระอาทิตย์ขึ้นท่ายากป่ะแบบ <laughs> ตัวนี้นี่ดูค่อนข้างจะดูดีมีราคานะคะโอ้ยมีแบบสายชาร์จ ดู อุ้ยสวยงามมากเลยด้านล่างก็จะมีแบบปุ่มให้เราใช้งานต่างๆนานานะคะโอ้ยนี่ไงตั้งนาฬิกาปลุกก่อนโอ้ยมีเสียงให้เลือกเสียงที่หนึ่ง ไม่ค่อยตื่นนะคะเจอเพลงแบบนี้นะคะก็นอนสบาย เสียงน้ำไหลเหมือนอยู่สปาไม่ตื่น อ่าพอเป็นไปได้ เหมือนอยู่ในวัดหลับตาพร้อมรับแสงอาทิตย์เอาเสียงอะไรดีอะอ่ะเสียงหนึ่งธรรมชาติสุดแล้วเฮ้ยเราต้องปิดไฟปิดไฟปลุกแล้วเหรอเฮ้ยนี่ไงพระอาทิตย์แดงก่อนไงแล้วค่อยๆขึ้นแล้วท้องฟ้ากลายเป็นสีเขียวเลยเหรอ <laughs> นี่ปลุกแล้วแต่เสียงไม่ค่อยดังนะนี่คือตกเย็นแล้วมืดแล้วเข้านอนใหม่ใช่ไหม <laughs> จบแล้วเหรอคือตอนแรกก็ยังมองของดีว่าแบบตอนแบบกำลังพระอาทิตย์ขึ้นใหม่ๆเนี่ยมันก็จะส้มๆใช่ป่ะแล้วก็ค่อยทองฮะแล้วก็กลายเป็นเขียวเนี่ย <laughs> แล้วมันไม่ใช่นะเราว่าไม่ใช่ อ๋อนี่ไงตกเป็นโคมไฟปรับระดับความสว่างได้อ๋อนี่ไงเป็นโคมไฟได้หวัดดีคือมันไม่ต้องตบแรงขนาดนั้นนะคะแค่เบาๆเบาๆหรือว่าความเป็นสีคือ magic moment ทำให้เราอยากจะตื่นขึ้นมาทุกเช้าเพื่อเห็นโคมไฟแล้วเปลี่ยนสีได้ใช่ป่าว <laughs> แต่ถ้าแบบตั้งใจตื่นเช้าอะเราก็จะทันแบบ <laughs> เห็นพระอาทิตย์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเปิดม่านแม้ถ้ามันยากขนาดนั้นนะ <laughs> อันนี้นาฬิกาปลุกเราเองค่ะไม่เกี่ยว อ่าอีกสองนาทีค่ะเมื่อสักครู่อ่านคู่มือการใช้งานมาแล้วนะคะเขาบอกว่าถ้าเราเปิดอย่างเงี้ยเป็นไฟสามระดับใช่ไหมคะถ้าเราอยากเปลี่ยนให้เป็นสีสีให้กดค้างไว้แตะทางไว้สามวิอ่าเขาก็จะเปลี่ยนเป็นแบบสีสีสรุปก็คือถ้าอยากเห็นแสงพระอาทิตย์ขึ้นนะคะสมมติว่าเราตั้งนาฬิกาปลุกตอนหนึ่งทุ่มใช่ไหมคะประมาณหกโมงครึ่งเนี่ยแสงจะค่อยๆขึ้นอ่อนๆเหมือนพระอาทิตย์จริงค่ะเป็นแบบการตื่นแบบธรรมชาติจนกระทั่งถึงเวลาที่เราตั้งปลุกนะคะก็จะค่อยมีเสียงดังขึ้นค่ะอ่าให้แบบมีแสงแยงตาก่อนอะไรทำนองนี้พอเขาค่อยๆสว่างขึ้นเดี๋ยวเราลองดูสักหน่อยนะคะว่าการขึ้นของพระอาทิตย์เนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงค่ะ อืม อืมไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมแต่มันขึ้นมาตึ้งนิดนึง แดดขึ้นเร็วไงเพราะว่าจริงๆแล้วอยากเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเห็นยากก็เหมือนที่เรากดไปหลังจากที่นั่งรอมาสักพักนะคะก็ทำให้รู้สึกได้ว่าไฟพระอาทิตย์เนี่ยไม่ได้ค่อยๆขึ้นแบบ smooth smooth นะคะความรู้สึกก็จะเหมือนแบบเวลาเราเปิดโคมไฟอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยเดี๋ยวตอนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะสว่างแบบนี้ <laughs> อันนี้เรา simulate ได้ดูเลยก็คือโทนสีเนี่ยอบอุ่นสวยดีนะคะเหมาะกับคนที่ตอนนอนแล้วตื่นขึ้นมาอยากเห็นแสงที่สดใสอะไรทำนองนี้นะคะแต่ก็เราจะไม่เสียเวลารอแล้วกันนะคะก็คือมันจะสว่างตึงตึงตึงอ่าปลุกครบเวลาแล้ว สุดยอดเลยค่ะผ่านไปแล้วนะคะกับนาฬิกาปลุกชิ้นที่สองบอกเลยว่าสำหรับชิ้นเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นโคมไฟนะคะจะต้องใช้ความทนุถนอมเบามือในการกด snooze ถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่าไลฟ์สไตล์การนอนของฉันเนี่ยไม่ใช่ความทนุถนอมเวลาตบนาฬิกาปลุกตอนตื่นนะคะจะมีความแบบรุนแรงนะคะเราขอนำเสนอรุ่นนี้ให้กับคุณค่ะ เจเดนเราอยู่กับคล็อกกี้ค่ะคล็อกกี้นะคะเป็นนาฬิกาปลุกที่ถึกทนทานมากค่ะเมื่อถึงเวลาปลุกแล้วเนี่ยเขาจะกระโดดหนีจากหัวเตียงของคุณแล้ววิ่งหนีคุณหายไปเลยค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะวิธีการปิดนาฬิกาปลุกสำหรับคล็อกกี้เนี่ยเราก็จะต้องตื่นด้วยความกระโชกโฮกฮากแล้วก็ต้องวิ่งเล่นไล่จับกับน้องเขาในยามเช้านะคะเพราะว่าน้องแล้วดูน่ารักเนาะชึบอ่าปุ่ม snooze อยู่ตรงนี้โอเค ต้องใส่แบตเตอรี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตั้งนาฬิกาปลุกให้น้อนก่อนนะคะ สามารถเปิดปิดได้นะคะว่าอยากให้น้อนเนี่ยวิ่งหรือไม่วิ่งนะคะ ก็กดปุ่มตรงนี้ถ้าเกิดสัญลักษณ์รูปล้อขึ้นนะคะน้อนจะวิ่งนะคะ แต่มาถึงระดับนี้แล้วเนี่ยวิ่งสิคะซอฟตั้งนาฬิกาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาบอกว่าห้ามให้มีสิ่งกีดขวางอยู่หน้าน้อนนะคะเดี๋ยวตอนน้อนกระโจนออกไปเนี่ยจะได้ไม่สร้างความเสียหายให้กับข้าวของของเรานะคะ คืออย่าไปวางแก้วน้องแก้วน้ำมาเราลองดูน้อนนะคะซอฟจะไม่ลองจับเลยนะคะ เพราะเห็นเขาบอกกระโดดลงโต๊ะได้แสดงว่าต้องรับแรงกระแทกได้ปรากฏลงมาแล้ว เขาคิดว่าจะวิ่งเร็วไหม แล้วหนูตกอะไรตรงเนี้ยโอ้ปลุกตื่นตื่น เสียงปลุกแบบบ้านไฟไหม้มากอะ ว้า ว้า อู้หูดังปุ๊กดังปุ๊กน้องไหวไหมน้อง น้องมาวิ่งมาหาแม่มาน้อง น้องไหวไหมน้องแค่แกจะวิ่งหนีใครสักคนอะแกควรวิ่งหนีให้พ้นกว่านี้แต่กด snooze ยากมากเลยนะดูดิอ่าอุ้ยรู้ว่าเราจับแล้วด้วยอะแล้วถ้าระวังอะ เหมือนมันด่าเรารัวๆเลย ก็ snooze แล้ว ต้องกดค้าง ดังกว่าเดิมอีกอะอ๋อต้องกดปิดตรงนี้เป้าไม่ให้เราผลัดใช่ปะคือฉันกด snooze มันเหมือนเสียงดังกว่าเดิมแบบคอพักอีกห้านาทีห้านาทีแล้วห้านาทีแล้วก็คือดังขึ้นเรื่อยๆเลยนะอัตราการวิ่งก็ไม่ได้รุนแรงน่ากลัวยังถือว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยสำหรับคนที่เมาขี้ตาเพิ่งตื่นนิดนึงเนาะก็ยังมีความแบบให้ท่าอยู่หน่อยๆแบบเอ๊ะปลุกฉันให้ได้สิอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นนอนที่น่ารักค่ะแต่ว่าถ้านาฬิกาปลุกถึกทนทานที่วิ่งหนีเราได้เนี่ยยังรู้สึกว่าแบบมันง่ายเกินไปน้องวิ่งอะไรไม่เร็วเลยงั้นคุณต้องเจอชิ้นต่อไปนี้ค่ะ นี่เลยค่ะเราอยู่กับนาฬิกาปลุกบินได้ค่ะเออถ้ามันวิ่งแล้วมันยังง่ายเกินไปนะเราต้องมาแบบเลเวลบินแล้วใครเพดานบ้านสูงๆแบบบ้านเราเงี้ยคือที่ซอฟนั่งอยู่เนี่ยเพดานประมาณแบบแปดเมตรนะพอถึงเวลาปลุกปุ๊บแล้วก็จะแบบซิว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 บินอย่างเงี้ยน่ารักอะเราก็อยู่กับอุปกรณ์ต่างๆใดๆเป็นกล่องเดียวที่ไม่มีคู่มือการใช้งานนะคะที่บินน่ะอ๋ออยู่นี่เออที่บินของเราเหมือนปล่อยโดรนอะไรอย่างงี้เลยอะชึบน่าจะแน่นพอปะไม่ใช่ออกไปแล้ว <laughs> อ่าหมุนได้อยู่แบบนี้โอเคตรงนี้เหมือนเป็นบอลกำมะหยี่บอลโฟมอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนนี่นี่อ๋อมันมีข้อเกี่ยวอยู่แค่ใส่แล้วก็เกี่ยวไปให้ถูกค่ะเราต้องใส่ถ่านเพิ่มซอฟรู้สึกว่าส่วนตัวเป็นคนใช้ถ่านเยอะมากเลยนะคะหากแบรนด์ไหนนะคะอยากสนับสนุนนะคะสปอนเซอร์ถ่านชาร์จนะคะก็ยินดีมากค่ะเพราะว่าอุปกรณ์ในสตูดิโอเรานะคะใช้ถ่านชาร์จเยอะมากสามารถติดต่อได้ที่คุณปอนะคะ เพราะเนี่ยรีวิวของอะไรใช้บ่อยมากจริงๆนะคะแล้วคุณก็จะมีโอกาสที่คนจะได้เห็นในการแบบใช้พลังงานถ่านชาร์จของคุณอันทรงพลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าเดี๋ยวเราตั้งนาฬิกาปลุกก่อนโอเคเราใส่ตัวบินแล้วแล้วเดี๋ยวเรารอดูนะคะมันก็เบาๆนะน่าจะไม่สร้างความเจ็บปวด <laughs> บินเข้าหน้าเราคิดว่าเสียงเปิดตัวจะอลังการไหมคะไม่มันอาจจะเป็นเพลงน่ารักน่ารักก็ได้นะ <laughs> เราจะทดลองแบบว่าเป็นคนขี้เกียจลุกไปเก็บอะกดปุ่มกดปุ่มอะไรก็ไม่ติดเลยนะไม่หยุดเลยค่ะทุกคนวิธีเดียวที่จะหยุดยั้งเขาได้ก็คือ ถ้าเราไม่เก็บสิ่งนี้มาใส่มันก็จะไม่หยุดเหมือนแมวเวลาหิวข้าวแล้วเราไม่ให้ข้าวมันมันจะร้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวพอเราใส่ปุ๊บหยุดอ่าแต่เขาว่ามีโหมด snooze ด้วยนะคะคุณสามารถก้มไปหยิบเก็บมาแล้วรู้สึกอยากนอนต่อเนี่ยมันจะ snooze เจ็ดนาทีคุณก็จะต้องลุกขึ้นมาเก็บมันใหม่แล้วเข้ามาปิดมันใหม่ก็จะอีกเจ็ดนาทีที่ได้นะคะเฮ้ยดีอ่ะเจ๋งเนาะแปลกใหม่ดีนี่เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยแล้วก็เพิ่งสังเกตเห็นนะคะว่าด้านข้างเนี่ยจะมีปุ่มด้วยเล็กๆตรงนี้เห็นไหมคือถ้าเรากดเนี่ยเหมือนเป็นการจำลองการบินค่ะเออเขาบอกมาอย่างนั้นไหนเราลองกดนะปุ่มนี้นะเอานะหนึ่งสองสาม ทำไมตอนจำลองมันรุนแรงกว่าตอนบินจริงอะก็ถือว่าบินไม่สูงมากสำหรับใครบ้านเพดานสูงก็ไม่ต้องเป็นกังวลแล้วนะคะเพราะน้องก็บินส่วนสูงแบบส่วนสูงบินเข้าหน้าได้เวลาเรายืนเนาะ เฮ้ยอันนี้น่ารักกลายเป็นลูกข่างได้ด้วยสรุปไม่ต้องรอปลุกหรอกก็นั่งเล่นอย่างเงี้ยสนุกมากเลยแบบวันกู ชูดอ่ะเป็นไงเป็นเป็นไงวันโกชูดได้เหมือนกันและนี่ก็คือนาฬิกาปลุกบินได้ค่ะ เย้เอาเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับการรีวิวของซอฟในครั้งนี้นะคะกับเจ้านาฬิกาปลุกแปลกๆ
กลับด้านกล่องมันกลับด้าน
อ้าวกอกลับได้เหรอนาฬิกาปลุกชิ้นไหนนะคะที่ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคุณผู้ชมนะคะก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณสำหรับการรับชมถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และก็กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เพื่อนๆสามารถรับชมซอฟรีวิวย้อนหลังนะคะกดดูได้ที่ตรงนี้นี่แล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามช่องของซอฟอีกหนึ่งช่องด้วยนะคะช่องหลักค่ะอยู่ตรงนี้เลยช่อง softpomz นะคะมีคลิปสนุกๆอีกเพียบเลยกดติดตามทั้งสองช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ กูด